สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับลุงดำก็จะมา สาธิตการทำว่าวปักเป้านะครับ ว่าวปักเป้าเรานี่ก็อัตราส่วนก็จะเป็นสไตล์อย่างนี้นะครับนี่ ด้านปีกด้านนี้ก็เหลาเท่าๆกันโครงไม้นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือลุงดำทำก็คือกังหันเนี่ย กังหันฝั่งฝั่งนี้นะครับ กังหันฝั่งนี้นะครับกังหัน กังหันฝั่งด้านนี้มันจะหมุนได้นะครับลมมันจะพัดหมุนอย่างนี้ นะครับลมจะพัดหมุนได้นะครับตอนนี้ นะครับผม นี่ครับ ตอนนี้เราก็จะมาทดสอบการ วิ่งให้ดูครับสิ่งสำคัญก็คือเราจะให้ดูของที่กังหันนะครับ มันจะเป็นแบบใหม่นะครับ กังหันนะครับ